ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมาก
มาก อ้ายข่าวมาหลอดไฟค่ะ
<laughs> เออ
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 ขออะไรนะพาทำโทษครีเอทีฟกันหนัก
ขอให้พระทำโทษครีเอทีฟอย่างหนัก แทนคือแทนจริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ฝรั่งเล
ยา
ย วันนี้เรากลับมาถ่ายกันแล้วนะคะทุกคน พร้อมสีผมที่เปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดมากๆ ก็คือมุกจากสีออกเป็นน้ำตาลออกแดงๆใช่ไหม เปลี่ยนเป็นดำเลย ไม้ที่จากน้ำตาลก็คือทองเลย <laughs> ฝรั่งเลยงง
รอดูสีต่อไป
ใช่ รอดูว่าไมค์ฟอกผมเพื่อรออะไรนะคะ
<laughs>
<laughs>
โอเคเรามาดูกันค่ะวันนี้จะมา reaction 4EVE Challenge EP ที่ 11 เป็นเกี่ยวกับวัดความซี้
วัดความซี
เราจะมาดูกันว่าเขาซี้กันขนาดไหน
ใช่ แล้วเราซีกันขนาดไหน
เอ๊ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่คบกันไม่มีใครคบแล้วพวกเราแล้ว
จริง
โอเค
ภารกิจบอกว่าวัดความซี้รวมวงมาเป็นปี 4EVE สนิทกันจริงหรือไม่
หลังๆแบบว่าพอดูทุกคนใน IG อ่ะเยอะๆอะทุกคนเป็นตัวของตัวเองมาก
มาก
จากการแต่งตัวนี่คือแบบ รู้ได้เลย
ไปดิ้นเลยว่า ดิ้นเลยว่า อะไรกะลิงไม่ใช่
<laughs> เสื้อ RR คือ H&M ตัวนั้นที่มึงบอก
ใช่ ตัวที่เราจะซื้อแต่ว่ามันมีตำหนิ
อืม แล้วพนักงานบอกเหลือตัวเดียว
ซึ่งเราก็กลับมาอีกแล้วแบบโนฉากงงปะ แบบเฟรมขาวชุดธรรมดา ก็ดูออกแล้วปะว่า
ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4EVE
ใช่ <laughs>
ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมแรกกันนะคะต้องขอขอบคุณทาง
สีผมพันสวยมากใช่ไหม
Mitsubishi Electric
เขาถ่ายเมื่อไหร่เนี่ยถ้าพันยังสีนี้อยู่อ่ะ
และ มีเพื่อนดีก็เหมือนมี
ใช่แบบ
Mitsubishi Electric
ดูผมสียังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
นะคะได้มาเล่น
แฮนน่ายังทอง เอ้ยเทาอยู่เลย
เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนให้ทุกคนได้หายคิดถึงกัน
เอ้ย สีใหม่แล้วปะ
ไม่ปะแฮนน่าสีน้ำตาลปะปัจจุบันอะ
นะคะ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เจ็บโดนอะไร
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนค่ะเรามาขอซองภารกิจกันเลยดีกว่า ขอซองภารกิจหน่อยค่ะ
พี่โจบอกแต่งตัวธรรมดาดูรองเท้าพี่โจก่อน แฮนน่าด้วย
นอนก่อนผ่านนะคะหน้า
หลังจากน้องม่วงใหม่ๆเป็นสีนี้ไง หลังจากม่วง ตึงตึงตึง
ยาวมาก ยาวมาก อะไรอ่ะ ภารกิจตัวหนาสีดำ
แต่พันเฟดละ กินตัวหนาสีดำ
คืออะไรอ่ะ
<laughs> อันนั้นจะคลิปที่เขาเขียนว่าตัวหนาสีดำอ่ะ
อ๋อ
ความซี้รวมวงมาเป็นปี4EVE สนิทกันจริงหรือไม่
เออ
กติกานะคะก็คือ
พี่มาตื่นยัง
member ทุกคนนะคะต้องร่วมมือกันเล่นเกม 3 เกมร่วมมือกันอยู่ทีมเดียวกันเพื่อให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตามที่รายการกำหนดเพื่อพิสูจน์ความซี้
รองเท้าฮาน่าก็ หมื่น
ก็ใช่ไงถึงบอกว่าลอง
<laughs>
ซึ่งแกเขาบอกว่าหาก
ที่พี่โจบอกใส่ชุดธรรมดาดูรองเท้าโจกับแฮนนาก่อน
ชนะทั้ง 3เกมนั่นแสดงว่า 4EVE สนิทกันจริงและได้รับรางวัลพิเศษ
ก็แปลว่าเราต้องร่วมทีมเวิร์คเราต้องเป็นทีมเวิร์คกัน
วันนี้เรามารับกันดีกว่ามา
ว่าฮาน่าสนุกสุดเออ
ช่วงนี้ท่าเยอะเหลือเกินเออ ช่วงนี้ท่าเยอะเหลือเกินนะ
อืม
เย้ แล้วตอนนี้นะคะ อุปกรณ์การเล่นเกมก็อยู่ในมือของเราแล้ว
เขาให้ทำอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังกติกาเลย
วัดความซี
คุยกันอยู่
เกมว่า
วัดความซี
ถ้าสนิทกันจริงต้อง
อ๋อต้องจ่าย จ่ายใจทายใจกัน
กติกาเกม
ทายใจกันถูก
เราจะให้ member แต่ละคนเนี่ยแทนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างซึ่งจะมีคุณสมบัติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ตัวเองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า Mitsubishi Electric
ใช่แล้วใช่
member อีก 6 คนเนี่ยจะต้อง
อันนี้อะไรตัวเอง
ตัวเอง
เดาใจว่า member คนนั้นเลือกให้ตัวเองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนค่ะเดาจากคุณสมบัติเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดค่ะ
มึงนี่นะ
ลักษณะการทำงานอะไรอย่างนี้เหมือน
มึงนี่นะ แค่เขานั่งใกล้กันนะนะ
แล้ว
เออ
เรียกจากแทนไหมล่ะ ได้
อืม
แนนนี่เหรอ
ทุกคนคิดว่าหนูคืออะไร
อะไรหนูคืออะไร
ไม่มีในใจแล้วไม่มีในใจแล้ว
ไอได้แบบอันดับแรก
หนูคืออะไร
โอเค ทุกคนมีในใจแล้วใช่ไหม หนูนับ1 ถึง 3แล้วเปิด
แฮนนาเลือกตัวเองเป็นแอร์
1 2 3เท
มึงรู้ได้ไง
กูคิด เพราะว่าดูแฮนนาขี้ร้อน
ชื่อเหรอฝรั่งเนี่ยเหรอ
ผลทำไมถึงเอา
เดี๋ยวอันนี้คือตอบไปเหรอสีดำ
ก็อันนี้มันคือระบบมัลติมีเดีย
อ๋อ
อืม
ว่ามันก็แบบให้ความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบนึกถึงพี่แฮนเป็นคนแรก
เป็นตัวสร้างสีสันไง
อืม
ใช่
entertainer เราอะแบบ
อ๋อเป็นตัวสร้างสีสัน
รู้สึกผู้ชายเป็นคนแรก
สี ใช่แล้ว
จ้า
กันใช่ไหม
กู ดำที่สุด
ยังไงสิ
ต้องบอกเลย
ว่า
ตอนแรกไม่รู้มันเพราะมันมืดๆก็เลยมองไม่ออกว่ามันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร
อืม
ทุกคนตอบถูก
เขาน่าจะมีให้เราเล่นทายไว้ด้วยกันเนาะแบบให้เลือกมาหมดอะเราจะได้เลือกด้วยกัน
เออ
สาร
ไม่งั้นเราต้องมานึกเองว่ามันคืออะไร
เออเข้ามัลติมีเดีย
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงหรือว่าดูหนังอะไรต่าง
เพราะว่ากูก็นึกไม่ถึงว่าแบบมี
มีอะไรบ้างเออ
ไม่เออมันมีอันนี้ของมิสซูบิชิจริงๆหรออะไรเงี้ย
ปลื้มจังที่ทุกคนตอบถูก เฮ้ยซึ่งมันดีเพราะว่าเราทีมเดียวกันไง เราได้1 คะแนนแล้วทุกคน โอ้ยมาต่อคนต่อไปไหม
โอเคเย้
เฮ้ย
สลับเหรอ
อืมแบบนี้
เมื่อกี้เหมือนนึกออกแต่ลืม
อ๋อเฮ้ยอ๋ออะไรอ๋ออะไร คือแบบในเนี้ยมันแบบ
เหมือนนึกออกแต่ลืมแล้ว
มีแต่อะไรดีๆไงแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่ของเราก็เป็นคนดีกันเกือบทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนเดียวทุกคนเลยเอ๊ะแล้วคนอื่นไม่ดีเหรอ
คุณสมบัติของมัน เฮ้ยทำไมยิ้มแบบนั้นยิ้มน่ากลัวมาก
ยังรู้สึกว่าแกว่าน้องพูดจริงปะ
<laughs> แกว่าน้องพูดจริงป่ะ
<laughs> เสื้อโจสวยอ่ะมุ้งหางปัก
โอเค
ทอมแอนเจลี่อ่ะ
ยา คืออะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บันไดเลื่อนปะ
บันไดเออเหมือนจะเป็นบันไดเลื่อน
เหมือนได้เดินที่สนามบินอ่ะ
นี่เราไม่ได้นัดกันนะ
ซึ่งอันนี้ก็คือทางเลื่อนนั่นเองแบบ
อืม
ตรงไปมุ่งไปข้างหน้า
อืมใช่ด้วยที่สนามบินที่เราไม่ต้องเดินอะ อุ้ย
แต่หนูอะมีอีกความคิดหนึ่งก็คือ จากที่ดูรูปมันคือบันไดเลื่อนแบบขึ้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือน
เอา
ขึ้น
น้องแบบพัฒนาไปเรื่อยๆ
ขึ้นเหรอ
เออ
แบบพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอุ้ยพี่แฮนชอบอ่ะ
<laughs>
ต้องใช่แหละ ต้องใช่แหละ จะเฉลยนะสามสองหนึ่ง
ไม่เป็นอ่ะ
ก็ที่เลือกทางเลื่อนเป็นบันไดเลื่อนใช่ไหมก็เหมือนกับว่าแบบเราแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนอะไร แล้วก็จะ
นี
เอ่อ
ล็อกเป้าหมายแล้วก็ พุ่งชนไปข้างหน้า
ล็อกเป้าหมายชอบคำว่าล็อกเป้าหมาย
แล้วเออ
ได้อะไรอย่างงี้
เป้าหมายเป็นผู้ชน
ต่อไป
ส่วนกันทุกอย่าง
ผม
เออ
คือถ้าทุกคนตอบไม่ถูกหนูจะเศร้ามาก
ร้องไห้สิร้องร้องซะ ร้อง
<laughs>
สี่สามสองหนึ่ง
อ้ายข่าวมาหลอดไฟค่ะ
เออ
เออ
มันคือไฟ
แสงสว่าง
เป็นแบบระบบพลังงาน
อ๋อเออพลังงาน
ก็แบบว่าค่อนข้างก็เห็นอยู่ว่าอายเนี่ยค่อนข้างแบบว่า
สว่าง
เออเป็นไงความคิดเดิมกันเลยขาวหลอดไฟ
แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับวงด้วยเพราะว่าน้องเด็กสุดเป็นความบริสุทธิ์เด็กของวง
เออ สดใสเป็นสุด
ไม่จริงละเมื่อกี้ไม่จริง
เหมือนเป็นแสงสว่างที่นำทางให้กับวงอะไรด้วย
อ่า
เออ
ก็เลยปะ
เฉลยหน่อย ผมคือระบบพลังงานค่ะทุกคน มันเป็นยังไงคะ
อืม จริง
อย่างที่ทุกคนพูดแหละ หนูก็คิดว่าตัวเองเหมือนตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ระบบพลังงานมันก็จะมีไฟ มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบแฟนคลับหลายๆคนรวมถึงพี่ๆทีมงานพี่ๆในวงอะไรเงี้ย ก็จะบอกว่าอ้ายขาวจัง
อืมใช
ข่าวเหมือนรถ่ไฟ
พอเห็นระบบพลังงานก็แบบเออหนู
<laughs>
คำเดียวกูเลย
แน่ๆ
คำเดียวทุกคนที่คิดออกแหละ
ยอดมากเย้
แต่ข่าวจริง
ใช่ค่ะ You are my energy ค่ะ You are my แบบ
ดู
inspiration ค่ะ
สีขาแต่ละคนนี้แล้วดูสีขาไอายโอ้โหสุด
ไม่คนอื่นใส่ขายาวเต้น
อายแล้วข้างๆแฮนนาก็ได้อะดูดิ
<laughs> ไม่คือจริงๆฮันน่าก็ขาวแต่ว่าเพราะไอ้ขาวมาก
นั่งขาอายเออ
อะไรอ่ะ
อันเดียวกันปะ
กล้วยกล้วย
ไม่รูปอะ ลิปเหรอ
ลิฟปะ
ขึ้นให้สุดแล้วเอาให้หมีเอ
<laughs>
อ
ง่ายเกินไปปะ
อะไรนะ
รู้สึกว่ามันมีอันหลายอันที่ แบบตรงกับฝ้ายอะไรเงี้ยแต่คิดว่าอันนี้น่าจะตรงสุดเพราะว่าอันนี้ก็คือลิฟต์เนาะแบบว่า
4EVE Super Rich ใครไม่เก็ตเข้ามาเช็คเด้เออ แล้วก็อะไรนะ มีแต่ลิปที่เอาผมลงเออ
คอย support คอยผลักดันเป็นทีมเป็นแบก
เป็นเดอะแบก
พาขึ้นคอยพาขึ้น
keyword ความแบกมากเลยอะใช่พอมันมีคำว่าแบกอยู่เนี่ยมันคือแบบคิดถึงฝ้ายอะไรเงี้ย
อืมใช่
ก็ตีเป็นอีกความหมายได้อีกแล้ว
อะยังไงยังไงเอาแล้วมา
ก็คือแบบว่าฉันจะไม่อยู่ที่เดิม ฉันจะไปเรื่อยๆ ฉันก็จะขึ้นไปเรื่อย
ขึ้น
เออ
ๆ ไปเรื่อยๆ
แล้วถ้ากดลิฟต์ลง
วันไหนที่เราตกลงมาเราขึ้นไปได้อีก
เออ
หนูว่า ว่ะ ตอนแรกก็ไม่เขินแหละเขินแล้วแหละ
เขินแล้ว
เฮ้ยพวกเรามันเก่งจริงเลยว่ะ
ก็ที่เลือกลิฟต์ให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าก็ลิฟต์ของ Mitsubishi Electric ค่อนข้างที่จะแข็งแรงสามารถแบบเป็นซับที่ดีตัวแบบ
ว้าว ขายของเก่งมาก
อืมอืมขายของเก่งมาก
ที่แบบพาทุกคนขึ้นไปพร้อมกันได้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเออเลือกตัวนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้
อืม
ให้4 คะแนนแล้วว่า
ยังไม่ผิดเลย ต่อไปใครนะโจเหรอ
ของแม่ง
ประเด็นคือเหลือ3คนแต่ว่ามีเหลืออยู่6อันแสดงว่าต้องมีหลอกมาปะ
อืม
ไม่หรอกอ่ะ ได้ยังได้ยัง
อะไรอะ
แอร์
แอร์ปะ
แอร์ปะ <laughs>
ของใครอะ
ได้
พี่โจเหรอ่ะ
เออ
ไม่อะนี่ไม่ได้คิดว่าแอร์เป็นอย่างอื่นเป็นคนอื่นอะ
หนูเห็นว่าแบบพี่โจเป็นแอร์ก็เพราะว่าเขาเป็นคน cool ๆอะไรอย่าง
เออครูเย็น
ว้าว
โจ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 
โอเค
แต่เฉลยหน่อยคุณโจ
อ๋อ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 เหรอเลย
ก็จะอยากรู้ทำไมฟ้าถึงคิดว่าพี่โจเป็นเครื่องอะไรเมื่อกี้
บอกว่าเราอ่ะเป็นคนคูลๆอยู่แล้วและอย่างหนึ่งส่วนตัวของตัวเองคือเป็นคนขี้หนาวแล้วเวลาหนาวเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้คือเครื่องอะไร
อืม
ตัวจะเย็นก็เลยชอบแบบไปแตะคนอื่นให้คนอื่นเย็นด้วยอะไรเงี้ยพาคนอื่นเย็นไปด้วยกัน
อืมจะอ่าง
เย็นปะ ต่อไป
คนที่แก่
คนนี้คือไม่อยู่นิ่งเลยนะหมุนตลอดเวลา
เป็นอะไรที่ทนทาน
อาจจะเป็นเครื่องที่
อะไรที่ทนทาน
คนทาง
อะไรพูด
ไม่ต้องเป็นเครื่องที่แบบทนทานใช้ได้นานในที่จริงก็ทุกเครื่องใช้ได้นานอยู่แล้ว
คนเก่ง อืม
หนึ่ง
สอง สาม
อืมเครื่องนี้
เนี่ยเขาจะเฉลยแล้วว่าคืออะไรเครื่องอะไร
เตารีดน้ำป่ะ
แค่ชื่อว่าแขนกลหนูก็คิดออกแล้วว่ามันต้องเป็นใคร
มาแขนก้นเหรอ
จะมีไข่ไข่
ไข่
ไข
จะมีไข่
ไข่ไข่
จะมีไข่แอบเครื่องกลได้ของคนนี้แล้ว
อื
<laughs>
ม
ก็ต้องคุณอาทิตยาตีบุตรรักษ์หรือเปล่าใช่ก็เลยเลือกคนนี้ค่ะ
แขนกลก็ที่พันเลือกแขนกลเพราะว่าแบบคือเครื่องกลเหมือนเป็นอะไรที่ช่วยเราใช่ปะเหมือนแบบจากเรื่องที่มันยากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
โอื
ม
้
เวลาเขาทำอะไรเขาทำเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วมันก็แข็งแรงแล้วมันก็ทนทานแล้วมันก็แน่น
ฟาดทีก็ท่าเดิม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะประมาณนี้
<laughs> สองคนนี้ไปเรื่อยจริงเลย
เออ
ตัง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 
ตามตามตาม
อ่า
อ๋อหุ่นยนต์แขนกล
แต่รู้สึกหลังพี่มายคีความเป็นแม่นาคอยู่นะไม่รู้ทำไมรู้สึกแบบมองแล้วก็ติดภาพ
อาจจะแบบ in charac อาจจะ in charac อยู่
อันนี้ได้อันนี้คุ้นใจ
ต้องรู้แล้ว
อันนี้รู้แล้ว
5 4 3 2 1ไป
ตู้เย็น
ตู้เย็น
เฮ้ยทำไมตอนมาตู้เย็นอ่ะ
หิว
อันนี้ก็คือ ส่วนตัวไงส่วนตัวคือรู้จักมันมานานแล้วก็จะแบบเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดมีอะไรก็จะแบบอ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อมันก็จะแบบได้เลยเพื่อนว่าไงเพื่อนแบบพร้อมเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เก็บมันไว้ข้างใน
อ
อะไรอย่างนี้
อ๋
ืม
แล้วก็รับฟังอย่างใจเย็นด้วยเป็น
อ
อืม
คนที่แบบ ทำให้เราอยากระบายอะไรด้วยได้
เอาไว้แช่นมผงนมขวด
สรุปแล้วนะคะพี่ออมก็
ให้มิวออนกินอีกทีหนึ่งเลี้ยงลูก
เป็นตู้เย็นที่ดีค่ะเหมือนกับมิตซูบิชิอิเล็กทริกนะคะ
อืม
เก่งมากเฉลยอะเฉล
เป็นการสรุปที่ดีมากตู้เย็นนั่นเอง
ย
รอดแล้วที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ก็อย่างที่ทุกคนพูดแหละจริงๆมันไม่ใช่แค่ความลับหรอกไม่ใช่ว่าแบบทุกคนชอบมาเล่าความลับให้เราฟังแต่ว่าเหมือน
เป็นเรื่องราวใด
ชอบมาระบายอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร
อื ม
make fun กับทุกเรื่องมั้งแบบให้พลังบวกได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคนเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนเป็นคนที่ถนอมใจคนเหมือนถนอมอาหาร
อ๋อ
เออ ลากเข้าขายของได้เด้อ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับเกมแรกของเราในครั้งนี้
ขายเก่ง
เรามา recap กันหน่อยดีกว่า ก็มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนเหมือนกันเป๊ะตั้ง6ข้อแหละ
ๆแต่ว่าถือว่าพลาดน้อยนะพลาดไปแค่ข้อ
เก่งมาก
มีกล้วยคนเดียวปะที่ตอบ
เดียวเอง
พลาดข้อนั้นเออ
ต่างจากคนอื่น
จริง
แต่ก็อยากรู้นะว่าเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆมันก็ก้ำกึ่งอ่ะมันก็คิดได้เหมือนกัน กูยังคิดไม่ถึงเลย
คนครูครู
ตอนนี้ เราก็ เดินทาง
<laughs> อะไรวะ
เกมที่สาม
คือเก่งมากเจ็ดคนอ่ะ
คือชื่อเกม
ดูดิผม
ล้วงของในถังน้ำแข็ง
ซึ่งกติกาของเกมนี้ก็คือ จะให้แต่ละคนนะล้วงมือเข้าไปหยิบรูปภาพในนี้ แล้วก็ให้ดูว่าเฮ้ยมันแมทช์กับคนในวงคนไหน แต่ว่าที่ยากก็คือมันไม่ได้มีแค่ครบ7คนไงมันมีมากกว่านั้น ใช่
สนุกนั่นอะ
เออ
นั้นเราต้องทำเวลาด้วย
ภายใน
อืม
5 นาที
5 นาที
ก็คือสลับกันจับทีละคนทีละคนเนาะใครไม่ไหวก็ออกมาให้เพื่อนจับ ไป
เดี๋ยวแว่นตก เออแว่น
ตาออม
เออกูว่าตาออมออมใส่แว่นบ่อย
เออเออตาออมใส่แว่น
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็น
ว่าผีเสื้อกิฟอะไรก็ไม่รู้
เรา
โอ้ยมาสู้ๆนะ ไม่ไหวหรอกมา
อะไรอ่ะเครื่องปั่นเหรอ
ได้กระติกน้ำ
อ่ะอ่ะอ่ะด้วยกล้วยเหรอกล้วยเหรอ
สีชมพูด้วย
เอ้ยแต่หลังๆกล้วย
อ่ะอ่ะก็แบกบ่อยนะกล้วยก็แบกบ่อยทุกคนแบก
คิดว่าเป็นตัวเอง
ผมยาวมากลูก
ไหนไหน
ซองไม่มีปะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นเขาไม่ถ่ายให้เห็น
เห็นแป๊บนึง
ดินสอ ไม่มี
<laughs> ท่าแฮนด์คือแบบ
แคร์แบร์แฮนน่า
ใช่แหละ
แต่มันไม่ใช่แคร์แบร์อะมันหมีอะไรอื่นกล้วยกล้วยจับได้กล้วย อ่ะ สบู่ ไม่โจทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเป็นพระจันทร์
เออเออทำไมเป็นพระจันทร์
ต้องเป็นดวงอาทิตย์ดิ อ๋อพี่โจคือทันตะวัน
เออนี่ไงที่บอกแล้วต้องเป็นพระอาทิตย์สิ
แล้วทำไมหมีแฮนน่ามันกลับหัวงั้นนะ
แล้ว เอาแล้วทำไม
กินปลาถั่วไอ้พัด
คลิปบนหัวไอ้พัด
มันมีรูปพัดตอนเด็กๆอ่ะ นี่ไงพัดทิตย์มาละ
เนี่ยพี่ออมชอบเอาไปตาพี่ไมค์พี่โจ
อืม
แคแบร์อาไอกล้วย
ขอให้พาทำโทษครีเอทีฟนะ
ขอเรา
ไอ้พัดโลกคิดอย่างหนัก
และนี่ก็คือ Final List ผู้เข้ารอบทั้งหมด 7แห่งของพวกเรา
ขอมือกันอยู่
ทำไมเป็นกระต่ายอ่ะ
การออดิชั่นมาทั้งหมด
อ่าอีโมจิ
เราได้คัดเลือกมาแล้วเริ่มจากคนแรกพี่ตาออม
อาอายเหมือนกระต่ายทุกคนก็บอกอาอายเป็นกระต่ายเหมือนกับโปรเจกต์วันเกิดอาอาย
เป็นคนที่แบบว่าชอบใส่แว่นกันแดด
เออก็เป็นกระต่ายเหมือนกัน
ใช่เขาต้องมีแบบเพราะตาเขาไวต่อแสงด้วยต้องใส่แว่นกันแดดคนที่สองพี่ไมค์พระอาทิตย์ยิ้มล่องหน
กิฟล่องหน
ทุกคนมองเป็นดาวกระจายแต่เอาภาพไปแปะ ภาพไปพันตอนเด็ก
นี่ไงรูปนี้แหละ
รูปเป็นพัดตอนเด็ก
ต่อไปของไฮน่า เป็น Care Bear แต่เขาไม่เอา Care Bear มาเขาหมีมา
อืม
ของพี่โจเป็นทันตะวัน ของไอเป็นกระต่ายแล้วก็ของกล้วยเป็นกล้วย มีคำตอบ
เราต้องทำเวลาด้วย
ภายใน 5 นาที
ลงทุนมากจริง
ขออะไรนะพาทำโทษครีเอทีฟอย่างหนัก
ๆขอให้พัดทำโทษครีเอทีฟอย่างหนัก
เก่งว่ะ
แน่นอนผมมันสีกันอยู่แล้ว
อืม
อะอะสูงขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
มาก
ใช่ไหม
แทบจะสูงกว่าแฮนนาแล้วเนี่ยตอนที่แฮนนาสูงสุดในวงเนี่ย
ใช่ปะแบบอาไอดูสูงขึ้นเลย
และต่อไป
เออสูงกว่าใครเลย
ต้องยืนกับแฮนนาลูกสูงกว่าแฮนนายัง
และเกมนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจาก Building System ของ Mitsubishi Electric นะคะไม่ว่าจะเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนนะคะที่คอยผลักดันเราไปถึงจุดมุ่งหมายนั่นเอง
อื ม
อ๋อ
ขายของแบบเก่งนะ
และกติกาเกมนี้นะคะเราจะมีพรมพิเศษหนึ่งผืนค่ะให้เพื่อนนั่งจ้องอยู่ตรงกลางโอเคมีคน
นั่งจ่องด้วยนะเป็นคนบ้านใดเนี่ย
ดัน ตามเลื่อนเนี่ยตามเส้นปะตึ๊ดๆๆ3 รอบภายใน5 นาที3 รอบก็คือต้องทีมเวิร์คใช่ป่ะอุ้ยมีแบบว่าตามเส้นป่าด้วยแล้วก็มีขีดอุปสรรคด้วย
สามรอบ แต่ไม่เป็นไร เพราะเราก็ผ่านมาแล้วป่ะสอง ผ่านอุปสรรคอะไรกันมาเยอะแยะเนาะ ความเป็น4EVE ความเป็นทีมเวิร์ค
ทีมเวิร์ก
แล้วนะ งั้นเราพร้อมแล้วเล่นกันเลยปะ
ไปเลย Let's go ตอนนี้เราก็เซ็ตตัวพร้อมแล้วนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยใน5 4 3 2 1 ไปค่ะ
แล้วหน้าใส่กระโปรงโอ้โหสุดยอด
เป็นคนเต็มที่
สงสารอะพวกวาน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไปเลยยกกล้วยออก
เกือบยกล้อแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเหรอ
เหลือเวลา เวลานี้เวลานี้
<laughs>
เดี๋ยวออมเออ
คนวุ่นวายอ่ะเออ
โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง แล้วพี่พายกล้ามแขนแรงมาก อืมก็เก่งคนนี้เก่งโอ้ความ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห แล้วเอาออกมาลากโจพระเจ้าช่วย
ฮันน่าจะหิ้วโจอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมต้องเป็นมึงด้วย
ตัวลินจะไม่ได้นั่งบนกระสอบอะนะน่าจะลากโต
เออวุ่นวายจัดเลยอ่ะ
อ้าขำแบบ ขำท้องแข็ง
2 นาที2 นาที
เฮ้ยโคตรเร็ว
ชอบความที่โจพูดอะทำไมต้องเป็นมึงด้วย
ตอนแรกคือคุยกันว่าไม่ไหวพี่ไม่ไหวก็คือตอนแรกที่เหมือนรู้กติกาการเพื่อนก็แบบไปนั่งไปนั่งไปนั่งอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราก็ดึงได้นะเว้ยเราก็เลยแบบขอลองรอบนึงถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเราก็บอกเพื่อนแบบนี้
ไม่แต่ก็คือไหวไงก็คือดูจากภายนอกว่าตัวเล็กไม่ได้ต้องดูกลไกข้างในว่าเขาแข็งแรงแค่ไหน
เออ เออ
เออ
แล้วแบบ
ลอย
ใจจะวายใจจะวาย
ตัวเมื่อกี้จากที่ดูนี่แบบไม่ใช่แค่แบบผลักดันหรือดึงนะเราก็แบบฉุดกระชาก
<laughs> แต่น่าดูชิลสุดแล้วนะแบบคุณอะ
รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าคนผลักข้างหลังไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยนะเหนื่อยพี่ ต้องวิ่งตามใช่ไหมแล้วมันปวดหลังอ่ะ
ก็คือเป็นคนนั่งเนาะแบบว่า
วันรุ่นบนหลัง
ว่าเราต้องใช้ความเชื่อใจสูงมากเลยนะแบบว่าใครจะเป็นคนแบบดึงหรือเป็นคนผลักเราอะไรเงี้ยด้านหลังคือแบบ
ไปเต็มที่เอาไป ด้วยความที่ชุดเราเป็นแบบสาวหวานสาวใสไงแต่ว่าพอผลักไงผลักไง
แทนคือแทนจริง
มันได้เว้ยมันได้
ได้ก็เหมือนอะไรคะมิซูบิชิอิเล็กทริก
ใช่ ตามคุณสมบัติของเขา
ใช่ ข้างนอกสวยงามข้างในแบบ
เออสมรรถนะ
รถเยอะ
อืมจุดใจดีเยี่ยม
แรง
นี่เลยว่า นี่เลยว่า นี่เลยว่า
ๆดูหน้าอายดีแบบ กดทำไม
ในไฮไลท์ ซองแดง อ่างเปา
ไปออก ภารกิจเซอร์ไพรส์ตามหาเพื่อนแท้ใครคือเพื่อนที่ดีที่สุดในวง หลังจากฝ่าฟันเกมทั้ง 3 เกมตอนนี้ให้สมาชิกทุกคนร่วมกันโหวตสุดยอดเพื่อนแท้1คนเท่านั้นนะคะโดยจะพิจารณาจาก
โอ้
หน้าพี่ไม้
สถานการณ์ในเกมทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา ผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นที่สุด
หน้าพี่ไม้
หน้าพี่มายดูแบบ
ยอด ของเพื่อนเนี่ยเพียง1คนจะได้รับรางวัลพิเศษ
พี่มายเมื่อคืนนอนดึกหรือไม่ก็แบบตื่นเช้าเกิน
คีบคาแรคไม่นัก
อ๋อช่วงนี้ถ่ายแม่นาค
หน้านิ่ง
เขาเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถทำได้ และเขาก็ทำมันได้ เราจะเลือกคนที่เขาทุ่มเทในแต่ละเกมมากๆ
ดูท่าพัก
บอกเลยว่าทุ่มเทมาก ก็คนที่ออนจะเลือกนะคะคือคนที่เขาค่อนข้างที่จะรู้จักเพื่อนได้ดี เราเลยแบบโอ๊ยประทับใจตรงนี้อะ เรียบร้อย ก็คนที่หนูจะเลือกนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ช่วยแบบทำให้ภารกิจหนึ่งแบบสำเร็จไงเริ่มเลย
ใส่ใจเล็กน้อยๆเหรอ
พี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มี
คิดว่าใคร
energy ตลอดเวลาแต่
แฮนนา
ในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำได้ เขาก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเลย
คนที่เราจะให้เพื่อนแท้ก็คือเป็นเดอะแบกของเราเป็นคนที่แบกเรามาแบบตั้งนานแล้ว
กูเห็นกูรู้สึกว่าอาเขียนตัวเออ่ะเออ แต่ไม่ใช่
เราว่าเราจะให้คนนี้ เพราะว่าน้องทุ่มเท ค่ะ เย้
เฮียนะ
อาย
อ๋อเออนะ
ทุ่มเท
แล้วตอนนี้นะคะทุกคนก็ไปโหวตกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่รู้สึกว่าพันธุ์น่ะเลือกกล้วย
ไปแต่ละคน
น่าคิดเหมือนกูเลย
เออ
ด้วยความที่ว่าแบบผลโหวตมันโหวตได้แค่คนเดียวแต่เรามีทั้งหมด7คนมันก็เลือกยากหน่อย แต่เชื่อว่าผลออกมาน่าจะยุติธรรมที่สุด
อืม
เริ่มได้กินแปลก
อยากรู้ผลแล้วอ่ะอยากรู้ผลแล้ว
มาเลยบอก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 เลยจับมือจับมือจับมือ
ลุ้นนางงาม ใช่เขาเลือกกับกันเองทุกคนเว้ย เลือกต่อเลือกต่อแล้วก็เลือกต่อ
อุ้ยก็แสดงว่าทุกคนโหวตทุกคนไม่ซ้ำกันเลย
ๆเออก็คิดว่าไม่น่าอ๋อแสดงว่าพี่ไมค์ก็ต้องไม่ใช่แฮนนา เพราะคิดว่าจากคำ เราก็เดาไม่ได้อยู่ดีว่าใครเลือกใคร
อืม
เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ4EVE ที่เล่นกันมาจนจบเกมเลย และที่สำคัญต้องขอบคุณมิตซูบิชิอิเล็กทริกมีเพื่อนดีก็เหมือนมี
For better
อ่ะแล้วไหนๆทุกคนชนะกันหมด เราก็ต้องมีของรางวัลหรือเปล่า จะไม่มีได้ยังไง
มันจะไม่มีได้ยังไง
อู้
เฮีย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไร
สเต็กวากิว A5 A5
หิวใช่ไหม
หนูไม่ได้รีบกลับบ้านแล้วนะ
<laughs>
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
หิวจริงหิวจริงเออหิวจริง
มึงกูอยากกินแล้วตอนเนี้ย
ทอดจริงเลยเหรอตรงนี้เลยเหรอ
โอเคค่ะ ในขณะที่ระหว่างรอเนื้อสุกนะคะ เรามาปิดรายการกันก่อนดีกว่านะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งหิวว่ะ
เชฟก็คืองงว่ากูต้องยืนทอดตรงนี้เลยใช่ไหม
ว้าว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 
อืมเชฟก็งานดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคิดเหมือนกูเลย <laughs> ถ้าเชฟงานดีขนาดนี้พูดได้คำเดียวเลย
<laughs> โอ้โหน่ากินมากหมายถึงอาหาร
พูดได้คำเดียว พูดได้คำเดียวเลยว่าไม่ใช่เพื่อนกูแน่ๆ
ดีมากเลยอ่ะ น่ากินน่ะ
<laughs> อืม อืม
อืม อืม เขาเกมหมูกระทะเหรอ
กินเขาจัดจานในจานสีดำ
อ๋อ
4EVE Challenge
จบแล้วเหรอ
เราว่า
น่ารักอ่ะ
รู้สึกว่าน้องขายของกันได้ลื่นไหลมากขึ้น
อืม
กว่าเมื่อก่อน
เก่งก็เก่ง
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบขายของได้แบบสมมุติว่า จะวนมาเข้าลูกค้าอย่างเงี้ยก็ดูวนได้แบบ
มีเรื่องเชื่อมต่อได้ดีเออ
เออเออเออดูมีความลื่นไหลมากขึ้น
ตอนนี้แกะช่วงนอนคือได้เต็มทุกคนแล้วใช
เออใช่
่
อย่างเมื่อก่อนที่แบบขายของอาจจะดูแบบไอ้นี่นิดนึงอ่ะดูมีตะกุกตะกักอันนี้รู้สึกว่าแบบลากเข้าขายของได้แบบด
ด้วยคีวามที่ ครีเอทีฟเขาคิดเกมที่แบบมันเข้าง่ายด้วยมั้งแบบเวลาขายของแล้วมันเข้ากับเกมเข้ากับ
เออเอออาจจะ
challenge ก็เลยแบบว่า
หมายถึงเวลาพูดดิสมมติว่าลากเข้าเรื่องเงี้ยดูแบบมีความช่วยกันน่ะเออ
เก่งขึ้นเออมัน คล่อง เก่งมากแล้วทำให้รู้ว่าเขาสนิทกันจริงๆทุกคน เออน่ารักมากชอบอ่ะแต่อยากเล่นด้วยอ่ะอยากให้เขาแบบ
เออเออให้เขาให้ขึ้นให้เลือกเราจะได้เลือกด้วยเออ
เอาขึ้นมาแล้วให้เราเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน่ารักเหมือนเดิมฮาน่าอยู่
เออแฮนนา energy แบบเต็มร้อยจริงๆนะ
ซนเหมือนเดิม ซนเหมือนเดิม
เออแฮนนาแบบ energy แบบเต็มเต็มที่สุดๆอ่ะจริงๆน่ารัก
น่ารัก ไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะทุกคนแล้วคลิปหน้ามีอะไรก็มาติดตามกันนะคร
ใชั
บ
ใครซื้อของ Mitsubishi Electric ก็เลยอย่าลืมบอกว่ามาจาก 4EVE <laughs>
4EVE